การเนี่ยแหละ
โก้โก้ว่าอัยการ
คือคือคือบทบาทบทบาทเป็นอย่างที่อาจารย์หมอว่า
อืม
เออ
ค่ะ
แต่บังเอิญเนี่ยผมเป็นทนายอาชีพวิชาชีพ
ครับ
ค่ะ
ถ้าผมไปบอกอัยการเป็นทนายเนี่ยเขาหาว่าผมเนี่ยไปดึงท่านมาอยู่กับผม แต่ความจริงนะ
เขาเขียนว่าทนายของแผ่นดิน
ความจริงนะท่านต่างกับผม ตรงท่านท่านมีเงินเดือนกิน
ค่ะ
เงินเดือนของผมภาษีผม
แต่แต่เป็นเงินของผม
ใช่ เงินเดือนของเรา
เออ
เป็นเงินของผม
ค่ะ
เออ
แต่ผมเนี่ยทำมาหากินด้วยเงินค่าจ้างที่ประชาชนจ่ายให้
ครับ
ค่ะ
หรือเงินส่วนตัวที่ไปเลี้ยงไปช่วยประชาชน
ครับ
ค่ะ
มันต่างกันตรงนี้นะครับ
ค่ะ
บทบาทตรงที่ทั้งหมดนะครับอัยการที่ทั้งหมดนะผมคิดว่าผมตอบชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเสี่ยงภัยหน่อยท่าน
ค่ะ
ครับ
อัยการครับในฐานะที่เคยเป็นผู้พิพากษาสมทบนะครับเขาก็จะพูดกันนะครับว่าแท้จริงแล้วอ่ะนิติศาสตร์สอบได้เนติบัณฑิตเนี่ยก็มีเป้าหมายเป้าหมายจริงๆเลยครับ
ค่ะ อืม เป้าหมายอะไรคะ
อยากจะเป็นผู้พิพากษา
ค่ะ
ทีนี้เวลาเข้าไปแย่งแข่งแย่งกันระหว่างผู้พิพากษาเนี่ยก็โอ้โหเนติบัณฑิตชั้นนำๆเนี่ยก็เข้าไปเป็นศาลหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วที่ด้อยลงมานิดนึงนะครับนะก็มาเป็นอัยการพูดจริงๆนะครับแบบผมเนี่ยพอสอบก็อยากจะเป็นแพทย์อ่ะเฮ้ยความสามารถไม่ค่อยพอก็เลยเป็นแค่เภสัชเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะไม่ไม่ใช่ดูถูก
ค่ะ
ครับ
ดูแคลนอะไรนะจริงแต่มาวันนี้ผมเห็นท่านให้สัมภาษณ์แล้วผมตกใจมากเลย
ค่ะ ทำไมอะคะ
ท่านพูดประหนึ่งว่าวันนี้ว่ากูอัยการสั่งผู้พิพากษาได้อะเฮ้ย
อัยการสั่งผู้พิพากษาได้
เออไอ้คดีนี้ทำได้ยังไงผู้พิพากษาทำได้ยังไงผู้พิพากษาเลยออกมาสามบรรทัดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยเป็นหน้าที่ของฉัน
ว่า
ครับ
แกไม่ฟ้องไม่เป็นไร
ครับ
ค่ะ
ฉันอ่านแล้วฉันทำ
ครับผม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 ฝากอย่างนี้
อืม
นี่เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เนี่ยฝากผมมา
ครับ
ค่ะ
และผู้ใหญ่ก็คือครูบาอาจารย์ผมหลายคนที่เป็นนักกฎหมาย เป็นนักปกครองเป็นคนที่รับรองรับรับใช้บ้านเมืองมาตลอด ท่านฝากมาอย่างนี้
ค่ะ
ว่าถึงอย่างไรก็ตาม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ
ครับ
ทั้งเก้าท่าน
ค่ะ
เป็นอดีตผู้พิพากษาของศาลยุติธรรม
ค่ะ
ตลอดชีวิตของทั้งเก้าท่านก่อนจะมาอยู่ที่นี่ ท่านได้ทำงานในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตลอด
ค่ะ
ผมเชื่อในเก้าท่านมาอย่างน้อยเนี่ยก็แปดท่าน
อืม
ที่ยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เพื่อ
ค่ะ
ท่านเว้นไว้คนหนึ่งเดี๋ยวมีคลิปนะ
ประดับ ประดับประดับวงตระกูล เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีข้อโต้แย้งไงฮะ
เดี๋ยวมีคลิปนะท่านเว้นไว้คนหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะว่าแม่มีข้อโต้แย้งไงฮะเราก็เราก็โอเคนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย
อ่ะ ครับ
อย่างน้อยๆเอาละเอาทั้งเก้าท่านนี่แหละ
เออเก้าท่านเดี๋ยวมีคลิป
ค่ะอืม
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อ๋
ค่ะ
นะครับ
อ
ตุลาตุลาการทุกคนท่านสำนึกในเรื่องนี้
ค่ะ
ครับไม่สำนึกเป็นตุลาการไม่ได้
ครับ
ยังไงก็ต้องสำนึกนะคะ
ครับ
อัยการสูงสุด
ค่ะ
ทุกคน นะครับและอัยการผู้ช่วยอัยการรองอัยการสูงสุดทุกคนผมเชื่อว่าได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ค่ะ
ทุกคน
ก็ต้องสำนึกเหมือนกัน
ฉะนั้นต้องทำ ในเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับที่สายของของของข้าราชการรับเนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้มี ทำคุณประโยชน์ของแผ่นดิน
อืม ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินด้วยนะคะ
และต้องจงรักภักดีต่อแผ่นดินไม่ใช่จงรักภักดีต่อใครก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยผมสงสัย
ผมเตือนแค่นี้แหละครับเพราะผู้ใหญ่ฝากผมมาแค่นั้นผมฝากแค่นี้
แล้ว ท่านอัยการอ่ะเวลาเข้าศาลเนี่ย ทำในใต้พระปรมาภิไธยไหม
ไม่ครับ
โอ้ก็เป็น
มันไม่จะเป็นอย่างนั้นดีกว่าเอาเป็นว่า
อา
ศาลนี่แน่น่อนแต่หน่วยราชการอื่นเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่เห็นแบบฟอร์มที่ทำนะครับที่ใช้ถ้อยคำอย่าง
อืม
อ่าผมผมเรียนอย่าง
นี้แต่
ค่ะ
นี้
แน่นอนครับ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงทุกคน
ค่ะ
ผมผม
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ถึงฝากมาบอกว่าถ้าท่านไม่คิดถึงอะไรเลย
เล่าให้ฟัง
ก็ให้คิดถึง
ไม่คิดถึงอะไรที่มันถูกหรือมันผิดเลย
ค่ะ
ก็ให้คิดถึงในพระมหากรุณาธิคุณในฐานะที่ท่านเป็นคนที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงเท่านั้นแหละครับนี่เขาฝากผมมาก็ไม่
ค่ะ ค่ะ
ผม
พูดไม่ได้
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
ตอนที่เราจะไปนั่งบัลลังก์นะก็จะมีรูปในหลวง
ค่ะ
นะพระบรมรูปในหลวง ผู้ที่เป็นผู้พิพากษาตอนเดินเข้ามาในบัลลังก์นะครับ
ค่ะ
ต้องถวายความเคารพ
อื
นะ
ม
ถวายคำนับแหละถึงจะนั่งได้นะตอนผมอบรมเป็นผู้พิพากษาสมทบเนี่ย
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ค่ะเป็นยังไงคะ
ลืมไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ต้อง
มีการถวาย
ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นตอนที่ซ้อมตอนที่จะไปสอบว่ามีคุณสมบัติจะเป็นผู้พิพากษาสมทบหรือไม่
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้นะครับ เป็นตัววัดด้วย
ครับ
สำคัญ
ครับ
ต้องถวายความเคารพจึงนั่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วผู้พิพากษาคนที่อบรมพวกผมอ่ะ อย่างนี้จึงเรียกว่า ทำงานในใต้พระปรมาภิไธย
ครับครับ
อื
ตอนนั้นจบนะครับ
อืม
ม
ตอนนี้เอาส่วน
ค่ะ
ส่วนของส่วนที่ผมไปร้องท่านอัยการพอดีฟังฟังฟังหางหางเสียงดูแล้วว่า
ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านจะไม่ส่งเรื่อง
อืม
ที่ผมยื่น
ค่ะ
ให้กับศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ผมขอให้ท่านยืนยันครับ และขอให้รักษาคำพูดของท่าน
ว่าจะส่งว่าจะไม่ส่งจะยังไง ค่ะ
ว่าไม่ส่ง
ค่ะ
เท่านั้นแหละครับผมผมขอตรงนี้ ในส่วนที่เป็น
แต่อยากจะให้มีการยืนยันชัดเจน
ในส่วนในส่วนที่เป็นหน้าเป็นหน้าที่ของผมผมได้ทำหน้าที่ของผมและในฐานะพลเมืองของประเทศนี้
ค่ะ
พลเมืองผมเกิดที่แผ่นดินนี้มีเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยและได้อาศัยคุณประโยชน์จากแผ่นดินนี้ผมได้ทำหน้าที่ทำต่อหนองคุณแผ่นดินแล้วสิ่งที่ผมทำวันนี้ก็คือเราอยากให้คำร้องของเราเนี่ยไปศาลและได้ยินแว่วๆท่านบอกท่านจะไม่ส่งไปด้วยขอให้ท่านยืนยันและขอให้ท่านทำตามคำพูดของท่าน
ค่ะ ค่ะ ได้ยื่นแล้ว ค่ะ ค่ะ ขอต่อเบรกนี้อีกสักนิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่า
อืม
ท่านยืนยันแล้วว่าท่านจะไม่ส่ง
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
ก็ก็เดี๋ยวไปว่ากันเพราะผมผม
ไม่บอก
เพราะในหนังสือผมบอกแล้วไงว่าผมจะดำเนินการตามกฎหมาย
ค่ะ
ท เท่าที่กฎหมายให้อำนาจผมนะครับในฐานะที่เป็นคนคนที่ทำหน้าที่นี้
ค่ะ ซึ่งซึ่งอัยการท่านก็ต้องทราบอยู่แล้ว
ครับไม่เป็นไรครับ
ถูกต้องไหมคะ
เป็นเป็นหน้าที่ของท่าน
ค่ะ
นะครับผมทำหน้าที่ของผม
ค่ะ
ท่านทำหน้าที่ของท่าน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องที่ที่ที่มีมีความคิดคล้ายๆผมเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะมาทำหน้าที่ในการยื่น
ค่ะ
แต่ต่อไปเนี้ยเขาจะทำหน้าที่ในฐานะข้าของแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับ
ที่ซื่อสัตย์
ครับ
ผมจะเรียนอย่างนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทนายของแผ่นดิน
ค่ะ
กับทนายของประชาชน
กับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเจอ
ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่สองของรายการนะคะ กลับมาย้อนอดีตพูดคุยกันสักนิดหนึ่งว่าที่กำลังนั่งเถียงถกเถียงกันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความจำเป็นมากขนาดนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สองของรายการค่ะ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ ท่านสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราได้นะคะ ในช่วงนี้ก็คือทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ที่หมายเลข สี่แปดเก้าหมื่น พิมพ์ เอส ที เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ สี่แปดเก้าหมื่น ค่ะ และช่วงสุดท้ายของรายการเราจะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านค่ะ ตอนนี้กลับเข้ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านกันต่อค่ะ เมื่อสักครู่เราก็ยังค้างกันอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญค่ะท่าน แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมจะต้องไปพาดพิงเกี่ยวโยงกับเรื่องของมาตรา สองเก้าหนึ่ง มีหลักการอะไรคะท่าน
ครับ ครับครับ
คะ
ก่อนก่อนไปถึงสองเก้าหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ประชาชนเริ่มเริ่มที่อยากจะรู้ว่าเนื้อหาสาระสำคัญของมาตราหกสิบแปดเนี่ย
ค่ะ
มันมันมีเนื้อหาอย่างไรนะครับขอเวลานิดหนึ่งเพื่ออ่านและทำความเข้าใจนะครับในเรื่องสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ในส่วนที่สิบสามนะครับของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเริ่มที่มาตราหกสิบแปดมาตราสิบแปดเขียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะท่าน ค่ะ
บุคคลจะใช้สิทธิและเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเพื่อล้มล้างเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญนี้
ค่ะ
หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการอื่นที่ไม่ได้เป็นตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้มิได้
ค่ะ
นะครับมาตรานี้นะเคยเคยได้มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าไอ้การได้มาซึ่งอำนาจการปกครองโดยวิธีการที่ไม่เป็นตามรัฐธรรมนูญนี้ก็คือเรื่อง
ค่ะ
ครั้งหนึ่งนะมันมีพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่ง
ค่ะ ในอดีต
จะลง กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้คะแนน
ค่ะ
ไม่มีคู่แข่งก็เลยไปจ้างคู่แข่งมาสมัคร
ครับ
อ
นะครับ
ื
ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าไอ้การไปจ้างคู่แข่งมาเนี่ย
ม จ้างคู่แข่ง ค่ะ
เพื่อให้ตัวเองได้รับการเลือกตั้งเนี่ยเป็นการได้มาซึ่งอำนาจที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนี่มีคำวินิจฉัยมาแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับส่วนไอ้การแก้ว่า การปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย
ค่ะ
ก็คือมาตราไปแก้มาตราสองเก้าหนึ่งซึ่งนี่จะเป็นเป็นครั้งแรกเป็นบรรทัดฐานต่อไปเป็นบรรทัดต่อไปนะครับนี่นี่หลักการ
คือเกี่ยวข้องกับสองเก้าหนึ่งค่ะ ค่ะ
ต่อไปถามว่าเมื่อเกิดเหตุอย่างที่ว่านี้แล้วเนี่ย เขาบอกว่าในกรณีที่บุคคลนะครับหรือพรรคการเมืองใดกระทำการตามวรรคหนึ่งก็คือสองอันนะครับคือล้มล้างรัฐธรรมนูญหรือไปแสวงหาอำนาจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ทราบการกระทำดังกล่าวย่อมมีสิทธิเสนอเรื่องเสนอนะใช้คำว่าเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริง
อื
อ่านอีกครั้งฟังอีกครั้ง
ม ค่ะ
เสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริง
เสนอเรื่องให้อัยการสูงสุด
สูงสุดตรวจข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะ
และยื่นคำร้องยื่นคำร้อง
ค่ะ
ขอให้ศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว
ค่ะ
นะครับประโยคประโยคของมาตราของของของมาตรานี้ก็คือว่าประธานก็คือผู้ทราบ
อืม
ทราบว่ามีการกระทำ
ค่ะ
ทำแล้วก็กริยา
ก็ไปเสนอ
กริยากริยาก็คือว่านำเรื่องเนี่ยการของของของกริยานี้ก็คือเสนอเรื่องเนี่ยให้อัยการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่หนึ่ง
ค่ะ
และขณะเดียวกันก็ให้เสนอให้ให้ไปยื่นคำร้องคือคือเวลายื่นยื่นต่อศาลเขาใช้คำว่าคำร้อง
ค่ะ
คำร้องคือคำฟ้องนั่นเองนะครับนะครับให้ไปฟ้องศาลด้วยแล้วก็ให้อัยการก็ไปหาข้อเท็จจริงด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเข้าหลักการที่ว่าไงชาวบ้านเขาไม่มีเวลาเนี่ยจะไปหา พยานหลักฐานหรือไปเรียกพยานหลักฐานต่างๆมาหรือเอาข้อเท็จจริงต่างๆมาก็ให้อัยการเนี่ย
ข้อมูลต่างๆค่ะ เป็นตัวแทน
ไปทำไปตัวแทนไปทำ
ค่ะ
ส่วนไปยื่นกับศาลศาลก็ท่านก็จะเรียกมาทั้งหมด
ค่ะ
และก็ขอให้ศาลนะครับตอนไปยื่นให้ศาลเนี่ยเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว ไอ้ตรงขอให้เนี่ยทั้งอัยการก็ขอให้เพราะอัยการไปยื่นทีหลังก็ได้
ค่ะ อืม
นะครับส่วนประชาชนยื่น
หรือ
ก็ศาลเขาต้องวินิจฉัยให้พอเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ได้สองอย่าง
ครับผม แต่ถ้าศาลวินิจฉัยแล้ว
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ไม่กระทบกระเทือนถึงการดำเนินคดีต่อผู้กระทำความกระทำการดังกล่าว
ค่ะ
ถ้าฟังได้ว่ามีพรรคการเมืองก็ดีบุคคลก็ดีเนี่ยกระทำการล้มล้างรัฐธรรมนูญก็ดีแสวงหาอำนาจที่มาอยู่ในรัฐธรรมนูญก็ดีเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นความผิดเป็นเรื่องๆไป
ค่ะ
ถ้าล้มล้างเป็นเรื่องอำนาจอธิปไตยมีการข่มขู่มีใช้อำนาจอะไรต่างๆก็ตามก็เป็นกบฏภายในราชอาณาจักร
ค่ะ อืม
ซึ่งโทษสูงสุดก็ไม่มากไม่มายแค่ประหารชีวิตเอง
ก็เท่านั้นค่ะ
นะครับ
ครับ
แต่ต่อไปวรรคต่อไปก็บอกในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้พรรคการเมืองใดเลิกการกระทำในวรรคสองก็คือบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ศาลรัฐธรรมนูญก็จะสั่งยุบพรรคการเมืองนั้นก็ได้
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้คือพรรคการเมืองเองเนี่ยวันนี้หวยพอหวยมันจะออกเนี่ย
ค่ะ
คนที่ทำ
ค่ะ
ก็กลัวจะติดคุก
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
พรรคการเมืองก็กลัวจะถูกยุบพรรค
ก็กลัวเหมือนกัน
สองกลุ่มเลยนะฮะ
ค่ะ
ในกรณีศาลมีคำสั่งยุบพรรคการเมืองตามวรรคสาม
ค่ะ
ให้เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคที่ถูกยุบในขณะกระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง
ค่ะ
มีกำหนดห้าปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง เห็นไหมครับ
เหมือนที่เคยเกิดเกิดเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
หวยจะออกเนี่ยจะมีสามเด้ง
ค่ะ
เด้งที่หนึ่งคดีอาญา
ค่ะ
เด้งที่สองคือยุบพรรค
ยุบพรรค
เด้งที่สามคือตัดสิทธิ์การห้าปีนี่คือนี่คือเนื้อหาของของมาตราหกสิบแปดในในหมวดในในส่วนที่สามเนี่ยจะมีอีกมาตราหนึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครพูดถึง
ค่ะ ห้าปี ค่ะ ค่ะ
คือมาตราหกสิบเก้าบอกว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ต่อต้านโดยสันติวิธีซึ่งการกระทำใดๆที่เป็นไปเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม
ก็คือการที่ผมเนี่ย
ค่ะ
ใช้สิทธิ์ เพื่อไปต่อต้านเขาเนี่ยที่เขาอ้างว่ามีการกระทำหรือเชื่อว่ามีการกระทำตามหกสิบแปด
ค่ะ
เป็นสิทธิที่รัฐธรรมนูญรับรองตามมาตราหกสิบเก้านะครับ
ทำได้
พ่อแม่พี่น้องนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าผมเนี่ยใช้อำนาจตามมาตราหกสิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
และใช้อำนาจในฐานะสิทธิสิทธิของผม
ที่รับรองเอาไว้ ค่ะ
นะครับ ก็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 มีปัญหา
ค่ะ มีปัญหายังไงคะท่าน
หกสิบเก้าเนี่ยเขาใช้คำว่าสิทธิ
ค่ะ
นักการนักนักกฎหมายในซีกที่ที่อยู่ตรงข้ามกับผม
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ออกหน้าสื่อทุกคนจะออกมาบอกเฮ้ย ไอ้มาตราสองเก้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องอำนาจของสมาชิกแห่งสภานะ
แล้ว
เขาไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ของคุณเลย
ค่ะ
นะครับผมก็จะมาดูว่า เมื่อกี้เราอธิบายว่า
มาตรา หกสิบแปด
เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ใช้อำนาจของตัวเอง
อืม
นะครับพอใช้อำนาจของตัวเอง มันก็มาละเมิดสิทธิ์ผม
ค่ะ ซึ่งเป็นประชาชน
เพราะเขาใช้อำนาจ
ค่ะ
แล้วละเมิดสิทธิของผม
ค่ะ
ผมถึงได้ใช้สิทธิ์ของผมเพื่อไปต่อต้านเขา ไปขึ้นศาลไปอะไรก็ตามตรงนี้เป็นเรื่องสิทธิของผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วสิทธิของผมเนี่ย กฎหมายรับรอง รับรองไว้ทั้งหมวดหนึ่ง
ค่ะ
และหมวดสาม
ค่ะ
หมวดหนึ่งรับรองไว้ในมาตราสี่ครับ
ค่ะ
ท่านเขียนไว้อย่างนี้ ศักดิ์ศรีความเป็นม